Industrial Sectional Door จากแบรนด์ doorhan นะครับหรือประตูอุตสาหกรรมนั่นเอง ในพื้นที่โรงงานตรงนี้นะฮะลูกค้าเลือกติดเป็นแบบ Overhead Overhead คืออะไร คือการเลื่อนตัวหน้าบานนะครับขึ้นไปเก็บขนานกับฝ้าเพดาน ในกรณีที่ฝ้าเพดานจากพื้นโรงงานสูงไม่มากนัก อย่างกรณีตรงนี้นะครับของลูกค้าจะพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูงประมาณ 5 เมตรด้วยกัน นอกจากตัวรูปแบบการติดตั้งที่เป็นแบบ Overhead แล้วนะครับ ตัวหน้าบานของเราก็แข็งแรงทนทานไม่แพ้กัน ของเราจะเป็นแบบ Sandwich Panel นะฮะ ซึ่งตัวหน้าบานเนี่ยจะกักเก็บความเย็นได้อย่างดีเยี่ยมเลย และก็แข็งแรงมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูถึงระบบความปลอดภัยของประตู Industrial Sectional Door กันนะครับ ของเรามีถึง 3 ระบบด้วยกันเลย ระบบแรกคือระบบ Cable Brake นะครับ ระบบที่ 2 ก็คือระบบ Spring Brake และระบบที่ 3 คือระบบกันกระแทก